สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ อุ่นใจ รหัส 66151418 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง วิธีทำเงื่อน แล้วก็ประโยชน์ของเงื่อนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เชือกด้านซ้ายทำเป็นบ่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกด้านขวาสอดใต้บ่วงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอามาพันนิ้วชี้อ้อมลงมาข้างล่าง แล้วก็ไปสอดในรูเดิมนะครับ แล้วก็ดึง ดึงเสร็จแล้วปลายเชือกทั้งสองจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ ประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธิ 1. ใช้ต่อเชือกสองเส้นที่มีขนาดไม่เท่ากันได้ดี ต่างจากเงื่อนอื่นที่ต้องใช้เชือกขนาดใกล้เคียงกัน 2. ผูกง่ายและแกะง่าย แม้เชือกจะตึงยังแกะออกไม่ยาก 3. เหมาะกับงานชั่วคราว เช่น ต่อเชือกกู้ภัย ต่อเชือกผ้าใบ ต่อเชือกขึ้นเสา 4. ยืดหยุ่นและปลอดภัยในงานเดินเรือ ใช้เชือกใบเรือกับตาข่ายหรือผ้าใบได้ดี 5. ใช้ในงานลูกเสือและกิจกรรมกลางแจ้ง สอนพื้นฐานการต่อเชือกให้เด็กๆ รู้จักการประยุกต์ ขวาทับซ้ายแล้วก็ม้วนลงมาครับ แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายทับฝั่งขวา แล้วก็ม้วนลงมาสอดเข้าไปครับ แล้วก็ดึง จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของเงื่อนพิรอด 1. ใช้ในการต่อเชือกที่มีขนาดเท่ากันและเหนียวเท่ากัน 2. ใช้ผูกปลายเชือกเส้นเดียวกัน เพื่อผูกมัดห่อสิ่งของและวัสดุต่างๆ 3. ใช้ผูกเชือกผูกรองเท้า ใช้เงื่อนพิรอดกระตุกปลายสองข้าง 4. ใช้ผูกโบ ผูกผ้าพันแผล ผูกชายผ้าทาดลิง 5. ใช้ผูกเชือกกากบาทญี่ปุ่น มือซ้ายม้วนห่วงมาข้างหน้า มือขวาม้วนห่วงไปข้างหลัง แล้วเอามือขวาเอามาทับด้านบนของมือซ้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาสอดเสาที่เราจะรัดนะครับ ก็ดึง ประโยชน์ของเงื่อนตะกรุดเบ็ด 1. ผูกเชือกกับห่วงตะขอเบ็ด ใช้ในงานประมงหรือตกปลา 2. ผูกเชือกกับห่วงตาเหล็กของเรือเสาหรือเสายึดเต็นท์ 3. ใช้ในงานลูกเสือและช่างไม้ เมื่อต้องการผูกเชือกเข้ากับห่วงที่แข็งแรง 4. สามารถรับแรงดึงได้ดี เชื่อถือได้ในการใช้งานเราจะเอาเชือกมาพันกับสิ่งของที่เราจะรัดครับ
จริง
แล้วก็ พันเชือกสองรอบ ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาพันอีกรอบนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ เชือกนี้สามารถรูดเข้าออกได้ครับ ตอนนี้รูดเข้าไปครับ นี่นะครับ สามารถรูดออกได้ ประโยชน์ของเงื่อนผูกรั้ง 1. ผูกเชือกกับเสา เช่น ผูกเชือกกับหลักเรือ คาน หรือเสาเต็นท์ 2. เริ่มต้นการผูกเงื่อนอื่น เช่น การทำผนังไม้ การสร้างโครงสร้างลูกเสือ 3. ใช้ผูกชั่วคราว เวลาต้องการตรึงเชือกไว้ก่อน 4. แกะง่าย แม้จะรับน้ำหนักไว้ แต่ก็ไม่ยุ่งยาก 5. นิยมใช้งานเดินเรือ ตั้งค่าย งานก่อสร้าง
เงื่อนประมงนะครับ เอาเชือกทั้งสองเส้นมาขนานกันก่อนนะครับ แล้วก็จับเชือกตรงปลายเชือกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ม้วนลงมานะครับ ม้วนขึ้นมาแล้วก็มาสอดตรงรูนะครับ แล้วก็มัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปอีกด้านนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ม้วนลงมานะครับ ม้วนขึ้นมาแล้วก็มาสอดตรงรูครับ แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงอย่างนี้ครับ รูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ประโยชน์ของเงื่อนประมง 1. ต่อเชือกเอ็นตกปลา ใช้ในงานประมงหรืองานตกปลา 2. ต่อเชือกเส้นเล็กๆ ที่ต้องการความแน่นหนา 3. ใช้ในงานที่ต้องการเงื่อนเล็กไม่เกะกะ เช่นงานซ่อมแห งานต่อสายเอ็น 4. แข็งแรง เชื่อถือได้ในงานที่มีแรงดึงตลอดเวลา